ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ขุนอินทราทหารหนุ่มผู้ซื่อสัตย์ได้รับบัญชาให้นำกองทัพออกไปสกัดศัตรูที่ชายแดน กองทัพทหาร ม้า หอก ธงโบกสะบัดกลางทุ่ง ขุนอินทรารับบัญชาออกรบ เดินทางผ่านป่าลึก ขบวนทหารผ่านดงไม้ หมอกบางปกคลุม ใครจะรู้ว่าโชคชะตากำลังพาเขาไป พบสิ่งที่เกินกว่าโลกมนุษย์จะพิสูจน์ได้ ขุนอินทราถูกซุ่มโจมตี พลัดจากกองทัพ บาดเจ็บสาหัส เลือดซิบบนแขน เขาทรุดล้มลงในดงไม้ แสงท้องฟ้ามืดครึ้ม เสียงลมพัดหวีดหวิว อัญญา ภูตสาวผู้สง่างาม ปรากฏตัวกลางแสงจันทร์ เธอรักษาเขาด้วยมนตราโบราณ เงาสีเงินของหญิงสาว ผมยาวพลิ้ว กิ่งไม้เคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต งดงามลึกลับน่าหลงไหล ขุนอินทราจึงได้รับการช่วยชีวิตจากอัญญาภูตสาว ขุนอินทราและอัญญาใช้เวลาอยู่ร่วมกันในโลกของธรรมชาติ ความรักก่อตัวผ่านบทสนทนาและสายตา ดอกไม้บาน ต้นไม้ผลิดอก ตอนทั้งสองหัวเราะ
เจ้าคือมนุษย์ เรามิอาจอยู่โลกเดียวกันได้
แต่หัวใจข้ารู้ว่าไม่มีคำว่าภูตหรือคน มีเพียงเจ้าที่ข้ารัก
ต่อมาเวรยักษ์ผู้ดูแล ขอบเขตดินแดนแห่งโลกวิญญาณปรากฏตัว กล่าวโทษอัญญาว่าได้ฝ่าฝืนกฎไปมีความรักกับมนุษย์ จึงทำให้เกิดการต่อสู้ระหว่างขุนอินทรากับเวรยักษ์ การต่อสู้กลางป่าพลังเวทมนต์กับดาบ ขุนอินทรากับเวรยักษ์ต่อสู้กันอย่างดุเดือด อัญญาเห็นท่าไม่ดี จึงตัดสินใจสลายตนเพื่อผนึกเวรยักษ์ไว้ตลอดกาล อัญญาสลายกลายเป็นดอกไม้ลอยขึ้นฟ้า ขุนอินทรากลับสู่กรุงศรีอยุธยาด้วยหัวใจที่มีแค่ความทรงจำ เขาปลูกดอกไม้ที่มีชื่อว่าดอกอัญญาไว้ที่หน้าเรือนเสมอ แม้ต่างโลก แต่ความรักที่แท้จริงจะไม่มีวันจางหาย หากใครชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ ลี้ลับ สนุกสนาน และเรื่องราวต่างๆมากมายบนโลกใบนี้ โปรดกดติดตามกดถูกใจช่องเรื่องเล่าของลุงชิน เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงชินด้วยนะครับ สำหรับตอนต่อไปลุงชินจะมาเล่าเรื่องอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ